กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายกานต์ กัลป์ตินันท์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของและครอบครัวของทุกคนในสังคม ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงแต่ไปลงทะเบียนกับอสมในหมู่บ้านของเฮาฟรีทุกอย่าง พี่น้องบ่ต้องเสียเงินเสียทองทุกขั้นตอน ผมอยากเห็นพี่น้องทุกคนครับปลอดภัยจากการฉีดวัคซีน หรือคันบังเอิญติดเชื้อขึ้นมา วัคซีนก็สิเป็นภูมิต้านทานบ่ให้เชื้อมันรุนแรงขึ้นไปอีก ฟ้าวเด้อพี่น้อง ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย คันโควิดเบิดไป เฮาก็บ่ต้องมาสวมหน้ากากเข้าหากันอีกต่อไป